สวัสดีครับ จะมาแนะนำเรื่องสั้นๆเกี่ยวกับ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม Print นะฮะ ปุ่ม Print มีไว้ทำไมนะครับ นี่นะครับ ปุ่ม Print มันจะมีย่อยออกมาอีก 5 อย่างนะ Squad Stats Transfer Fixtures แล้วก็ทั้งหมดนะครับ ก็คือหน้าในเกมต่างๆนะครับ Squad Transfer Stat ก็คือ Stat พลังนักเตะนะฮะ ไม่ใช่ Stat พลัง Stat ในการ นี่นะครับ View Stat นะฮะ นี่นะครับ ค่า Stat ต่างๆที่เกมได้ record ไว้นะฮะว่านักเตะตัวนี้ลงกี่ครั้งยิงส่ง Man of the Match Pass Tackle Dribbling อะไรพวกนี้ยังไงนะฮะ แล้วก็ Fixture นะฮะ Fixture ก็คือหน้านี้นะฮะ แล้วก็ทั้งหมดนะฮะ ก็คือรวมทั้งหมดเลยนะฮะ ตั้ง4อันนี้นะครับ กดแล้วมันจะเป็นอะไรนะฮะ กดแล้วมันจะแปลสภาพหน้าตาเกมเป็นตัวอักษรนะฮะ หรือตัวหนังสือนั่นเองนะฮะ เป็น text document นะฮะ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับผม Squad ก็คือหน้านักเตะนี่ฮะว่ามีชื่ออะไร ตำแหน่งอะไร เบอร์อะไรนะฮะ นี่นะครับ ผมยกตัวอย่างเซฟไว้ชื่อ 01 นะครับ มันจะไปตกที่ Drive C Program File x86 แล้วก็ CM0102 แล้วก็ folder print นะฮะ กดโอเคนะ แล้วเราก็เข้าไปที่ folder print นะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขยายให้เท่าจอหน่อยปึ๊บ Drive C นะฮะ Program Files แล้วก็ 0102 แล้วก็ print นะฮะ แล้วก็ print นี่นะครับ มันจะเป็นไฟล์ text document นะฮะ กดเข้าไปมันก็จะเป็นตัวหนังสือนะฮะ squad นะฮะ เมื่อกี้ผมแปลงหน้าตา squad นะครับเป็น text นะฮะ นี่ก็จะมีชื่อนักเตะ เบอร์ที่นักเตะใส่นะฮะ ตำแหน่งสัญชาติ แล้วก็ปีเกิดอายุลงไปกี่ครั้งยิงไปกี่ประตู ค่าเหนื่อยนะฮะ แล้วก็สัญญาจะหมดกี่ปี แล้วก็ค่าตัวเท่าไหร่ ประมาณนี้นะฮะ มันก็จะแปลงแบบเพี้ยนนิดหน่อยนะ มันจะมีขอขวดเนี่ยฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องเป็นอะไรหรือว่ามันเลยมาไม่รู้นะฮะ อ๋อ เป็นไอ้สกุลปอนด์สเตอร์ลิงนะฮะ สกุลปอนด์ของอังกฤษนะฮะ text document มันไม่มีสกุลปอนด์ฮะ ก็เลยแปลงเป็นขอขวดนะฮะ เอาไว้ทำอะไรก็เอาไว้แปลงเป็นตัวหนังสือ ให้ได้อ่านหรือเก็บเป็นข้อมูลต่างๆสำหรับผู้เล่นนะฮะเผื่ออยากได้เป็นข้อมูลตัวหนังสือนะฮะแค่นี้เองครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม ปุ่ม Print นะฮะ เอาไว้แปลงค่าหน้าเกมเป็น Text Document หรือ Notepad นั่นเองนะครับผม ประมาณนั้นครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปสั้นๆ คลิปนี้นะครับผม หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้สนุกการเล่นเกมนะครับ สวัสดีครับ